ข้อ 4 เมื่อเครื่องหมายนี้เป็นจำนวนวิธีการเลือกของ m ชิ้นจากของ n ชิ้นที่ต่างกัน ข้อใดคือค่าของ sum ตั้งแต่ m เท่ากับ 0 ถึง n ใหญ่ของ m ของไอ้นี่กำลังสองนะครับ เครื่องหมายนี้นะครับ มันเรียกกันเนี่ยว่า n เลือก m นะครับ อาจจะใช้เป็น NCM หรือแบบ NCM หรือแบบบางคนก็เขียน CNM อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เหมือนกัน หมายถึงว่าถ้าพี่มีของอยู่ n ชิ้นนะครับ แล้วพี่เลือกของมาทั้งหมด m ชิ้น โดยไม่สนใจว่าเอาอะไรมาก่อนหลัง แต่เลือกสนใจแค่ว่าอะไรถูกเลือกบ้างนะครับ โดยที่ของ n ชิ้นเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ มันจะได้กี่วิธี ซึ่งคำตอบก็คือมันจะได้n fact นะครับ ส่วนด้วย m fact แล้วก็ n ลบ m fact วิธีนะครับ อย่างเช่นพี่มีของอยู่ 5 ชิ้นนะครับ ของสมมติเป็นตัวเลขก็ได้1 2 3 4 5นะครับ เลือกมา 2 ชิ้นนะครับ จะต้องการจะเลือกมา 2 ชิ้น วิธีการเลือกของ 2 ชิ้นเนี่ยนะครับ ก็คือสมมติพี่มีที่วางไว้ 2 อันนะครับ ของชิ้นแรกที่พี่จะหยิบได้เนี่ย พี่จะหยิบของเบอร์ไหนก็ได้ อาจจะเลือก 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 ก็ 5 ใช่ไหมครับ เลือกได้ 5 แบบ ส่วนของชิ้นที่ 2 เนี่ย เลือกได้กี่แบบ ถ้าเกิดสมมุติว่าของชิ้นแรกพี่เลือกเบอร์ 3 ไปใช่ไหมครับ พี่ก็จะเหลือของชิ้นที่ 2 ให้เลือกแค่ 4 ชิ้น คือ 1 2 4 หรือ 5 นั่นก็จะเหลือตัวเลือกแค่ 4 ชิ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพี่เลือก 3 แล้วพี่เลือก 5 ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกับการเลือก 5 หรือ 3 5 แล้ว 3 เพราะว่าเราสนใจลำดับการเราไม่สนใจว่าอะไรถูกเลือกก่อนหลังนะครับ เราแค่สนใจว่าใครถูกเลือกบ้าง ดังนั้น 3 กับ 5 กับ 5 กับ 3 เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ เราต้องหารทิ้งด้วย 2 คำตอบก็เลยเป็น 5 คูณ 4 หารด้วย 2 นะครับ ก็คือ 10 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเมื่อกี้เรามีของ 5 ชิ้น เลือก5 ชิ้นเลือก 2 ชิ้นใช่ไหมครับ หรือ 5 เลือก 2 เนี่ยมันก็คือ5 fact ส่วน 3 fact 2 fact นั่นเองนะครับ factorial นี่คือการคูณย้อนไปถึง 1 เช่น5 fact เนี่ยก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ2 fact ก็คือ2คูณ1นะครับ ถ้ามี1 fact 1 fact คือ 1 เฉยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ0 fact ก็เป็น1นะครับ0 fact ไม่ได้0 0 fact เป็น1นะครับ โอเค อันนี้เป็นการปูพื้นฐานสำหรับน้องที่อาจจะไม่เคยเห็นเรื่อง combinatorics นะครับ หรือว่าการนับนะครับ มันจะมีการเลือกแบบตัว C เนี่ย ตัว C คือ combination นะครับ combination คือเลือกโดยไม่สนใจลำดับ และมันจะมี permutation permutation ก็คือใช้ตัว P นะครับ อันนั้นจะสนใจลำดับ เช่น อย่างเมื่อกี้ก็คือ สมมติว่ามีของ 10 ชิ้น จะเลือกมา 5 ชิ้น โดยสนใจว่าจะเลือก อะไรก่อน 1 2 3 4 5 ตัวอย่างที่ชัดๆก็อาจจะเช่น พี่มีนักเรียนในห้อง 30 คนต้องการเลือก หัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้องเลือกได้กี่แบบนะครับ ก็คือ ถ้านายกเป็นหัวหน้าห้องกับนายขอเป็นหัวหน้าห้อง มันจะไม่เหมือนกับนายขอเป็นหัวหน้า และนายกเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ จะวิธีการที่นับได้มันจะเยอะกว่า อันนั้นเนี่ยมันจะเป็น n fact หารด้วย n ลบ m fact นะครับ ถ้าเป็น p นะครับ npm นะครับ เป็นการเลือก permutation คือสนใจลำดับนะครับ อันนี้มันน้อยกว่าเพราะว่ามี m fact หารด้วยนะครับ m fact หารด้วยเนี่ยก็คือเหมือนตอน permutation เนี่ยเป็น n fact ส่วน n ลบ m fact ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาเช็คอีกว่าลำดับการเลือกเนี่ยมันสำคัญ เนี่ยพอลำดับการเลือกไม่สำคัญเนี่ยมันเลยต้องหารทิ้งด้วย m fact เพราะเราเลือกของมา m ชิ้นเราต้องหารทิ้งไปนะครับ โอเคข้อนี้นี่ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้เนี่ยก็ ฟังเท่าที่ฟังได้นะครับ ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร ถือว่าพี่ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ มันจะได้ไปมีประโยชน์ไหนๆก็อาจจะเป็นตอนเรียน Data ลึกๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งค่อนข้างลึกมากแล้ว ถ้าเกิดเวลาเรียน Data ปกติก็ไม่น่าจะได้เรียนถึงขนาดนี้ นะครับ ถึงได้ใช้ n เลือก m อะไรเงี้ยนะครับ แต่ศูนย์สามเสนเนี่ย พี่จำได้ว่าตอนนั้นพี่ก็เรียนนะครับ เรื่องแบบลงลึก Data ไปถึงแบบพวกbinomial นะครับ รวมไปถึง normal distribution อะไรเงี้ยนะครับ ข้อนี้เนี่ย อ่านโจทย์เนี่ยเขาให้หา sum m เท่ากับ0ถึง n ของ n บวก1เลือก m กำลัง2นะครับ มันน่าจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุก็คือเราต้องการจะเปรียบเทียบการเลือกอันนี้กับการเลือกอะไรสักอย่าง นะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ลองเขียนออกมาก่อนนะครับ อันนี้มันก็คือ sum ตั้งแต่ m เท่ากับ0ถึง n ของ n บวก1เลือก m คูณกับ n บวก1เลือก m นะครับคำว่าเล่นแร่แปรธาตุของพี่หมายความว่า เราต้องการมองสมการนี้นะครับ เป็นการเลือกอะไรสักอย่างเลือกอะไรสักอย่าง เพราะว่าดู choice คำตอบที่เขามีให้เนี่ยนะครับ มันคืออะไรสักอย่างเลือกอะไรสักอย่าง ก็คือต้องมองว่าการเลือกแบบนี้ที่มัน sum เนี่ยอย่างเงี้ยมันคืออะไรสักอย่างเลือกอะไรสักอย่างได้ยังไงนะครับ อ่ะพี่เห็นแบบนี้นะครับ พี่จะพยายามเปลี่ยน การมองยังไงดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรา อาจจะรู้ได้นะครับ ก็คือถ้าเรามีของ n ชิ้นเลือก m ชิ้นเนี่ยนะครับ มันจะไม่ต่างจากการมีของ n ชิ้นเลือก n ลบ m ชิ้นนะครับ ก็คือถ้าพี่มีของ 10 ชิ้น มีของ5ชิ้นแล้วกันนะครับ พี่เลือกมา 3 ชิ้นนะครับ สมมติว่าของ 3 ชิ้นถูกเลือก ทางซ้าย และของที่อยู่ทางขวา 2 ชิ้นนี้ไม่ถูกเลือกนะครับ อันนี้คือ 5 เลือก 3 แล้วพี่เลือก 3 อันนี้นะครับ คำถามคือถ้าเกิดพี่ต้องการ 5 เลือก 2 นะครับ 5 เลือก 2 คำตอบเป็นเท่าไหร่คำตอบของ 5 เลือก 2 ก็จะเหมือนกับ 5 เลือก 3 เพราะว่า เราก็แค่เอาไอ้ตัว 5 เลือก 3 เมื่อกี้มาเปลี่ยนจากที่เราเลือกฝั่งซ้ายเราไปเลือกฝั่งขวาแทนนะครับ อะไรที่เราเลือกเราไม่เลือกแล้วอะไรที่เราไม่เลือกตอนแรกตอนนี้เราเลือกนะครับคำตอบทั้งหมดก็จะเท่ากัน นะครับ ดังนั้นn เลือก m เนี่ยมันจะเท่ากับ n เลือก n ลบ m นะครับ ก็คือมองกลับกันนะครับ จากเราเลือก อะไรอะไรที่อยู่ทางซ้ายเราไปเลือกทางขวาแทนนะครับ โดยที่ จากตอนแรกเราถามว่าเลือกของทางซ้าย 3 ชิ้นได้กี่วิธี เราบอกว่าเราเลือก 2 ชิ้นแต่เป็นทางขวา นะครับ ประมาณนั้น ดังนั้นก็เขียนได้เป็น sum m เท่ากับ 0 ถึง n ของ n บวก 1 เลือก m นะครับ น่าจะเปลี่ยน 1 ตัวพอ n บวก 1 เลือก n บวก 1 ลบ m นะครับ ทีนี้ การที่พี่มี n บวก 1 เลือก m เนี่ยคูณกับ n บวก 1 เลือก n บวก 1 ลบ m เนี่ย มันหมายความว่าไง หมายความว่าเหมือนพี่มีของอยู่ทางซ้าย มีของทางซ้าย n บวก 1 ชิ้น ของทางขวา n บวก 1 ชิ้น ทางซ้ายเนี่ยเราต้องการเลือกมา m ชิ้น ทางขวาต้องการเลือกมา n บวก 1 ลบ m ชิ้น นะครับ แต่ว่าเราแบ่งกองชัดเจน ก็คือ ของเนี่ยมี 2n บวก 2 ชิ้น ทางซ้ายมี n บวก 1 ทางขวามี n บวก 1 ทางซ้ายเนี่ยเราเลือกเอามาแค่ m ทางขวาเนี่ยเราเลือกมา n บวก 1 ลบ m มันก็เหมือน พี่มีของ 2n บวก 2 ชิ้น แล้วพี่เลือกมา n บวก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ โดยที่ เรา sum วิธีการเลือกทุกแบบ ก็คือเรา sum ตั้งแต่ ทางซ้ายเลือกแค่ 0 ชิ้นนะฮะ m เท่ากับ 0 ทางซ้ายเลือก 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น ไปจนถึงทางซ้ายเลือก n ชิ้น นะครับ ดังนั้น ถ้าเรายุบเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือยุบได้แล้วนะ คือเราสามารถยุบได้ว่ามันคือ 2n บวก 2 เลือก n บวก 1นะครับ ก็คือพี่มีของทางซ้าย n บวก 1 ชิ้น ทางขวาเลือก m ชิ้น เอ้ยทางซ้าย n บวก 1 ชิ้น ทางขวา n บวก 1 ชิ้นนะครับ พี่ต้องการเลือกทางซ้าย m ชิ้น ทางขวา n บวก 1 ลบ m ชิ้น มันก็เหมือนพี่มีของ 2n บวก 2 ชิ้น แล้วพี่เลือกทีเดียวเลยนะครับ n บวก 1 ชิ้น คำถามคือเลือกได้กี่แบบนะครับ ก็แล้วก็ ถ้าเรามองย้อนกลับไปก็คือมีของ 2n บวก 2 ชิ้น เลือก n บวก 1 ชิ้นเนี่ย แล้วของ 2n บวก 2 ชิ้นเนี่ยมาโยนไปกองซ้ายครึ่งหนึ่ง n บวก 1 ทางขวา n บวก 1นะครับ แล้วพี่บอกว่าอ่ะทางซ้ายอาจจะเริ่มจากเลือก 0 ชิ้น ทางขวา n บวก 1อ่ะได้กี่บีบได้กี่วิธีจดไว้ ทางซ้ายเลือก 1 ทางขวาเลือก n ทางซ้ายเลือก 0 n บวก 1 ได้กี่วิธีจดไว้ ทางซ้ายเลือก 1 ทางขวาได้เลือก n กี่วิธีจดไว้ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงทางซ้ายเลือก n บวก 1 ทางขวาเลือก 0 ได้กี่วิธีจดไว้ แล้ว sum รวมกันนะครับ sum รวมกันเนี่ยก็จะได้วิธีการเลือกของ 2n บวก 2 ชิ้นเลือก n บวก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ แต่ปัญหาก็คือข้อนี้เนี่ยเขาไล่มาเนี่ยเขาไล่ตั้งแต่ m เท่ากับ 0 ถึง n นะครับ ถ้าจะให้ครบเนี่ยมันต้องเป็นตั้งแต่ 0 ถึง n บวก 1นะครับ เพราะว่าทางซ้ายมี n บวก 1 ทางขวามี n บวก 1 เราจะเลือก m กับ n บวก 1 ลบ m โดยที่เรารวมให้ได้เป็น 2n บวก 2 เลือกn บวก 1เนี่ยนะครับ การที่เราจะเลือก n บวก 1 รวมเนี่ยมันต้องไล่มาตั้งแต่ทางซ้ายมี 0 เป็นถึงทางซ้ายมี n บวก 1 แต่ว่าเขาลืม 1 อันไปก็คือเขาลืม n บวก 1นะครับ ก็คือคำตอบอันนึงที่หายไปเนี่ยมันคือการคือพจน์ที่ m เนี่ยเป็น n บวก 1 ก็คือ n บวก 1 เลือก n บวก 1 คูณกับ n บวก 1 เลือก 0นะครับ ก็คือ m มันคือพจน์เท่ากับ m เท่ากับ n บวก 1 มันก็คืออะไร มันก็คือ 2n บวก 2 n บวก 1 เลือก n บวก 1 ลบกับอันนี้คืออะไรครับ n บวก 1 เลือก n บวก 1 มีของ 10 ชิ้นเลือกของ 10 ชิ้นก็ได้วิธีเดียวคือเลือกให้หมดนะครับ n บวก 1 เลือก 0 ไม่เลือกเลยก็คือ 1 วิธีนะครับ ก็คือ1คูณ1ได้ 1 นะครับคำตอบข้อนี้เนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องตอบว่าไม่มีข้อใดถูกนะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ใส่ข้อนี้มาเนี่ย คือตั้งใจหรือเปล่าว่าให้คนที่คิดออกเนี่ย ไปตอบผิดเป็นข้อคอควายนะครับ ข้อคอควาย คือเราจะต้องนับให้ครบด้วยว่า อ๋อ ถ้าเราไล่ m เท่ากับ0ถึง n เนี่ย มันจะหายไปพจน์หนึ่งนะครับพจน์ n บวก1 m เท่ากับ n บวก1มันหายไปนะครับ ข้อนี้นี่ค่อนข้างยากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องจะฟังกันพอเข้าใจไหมนะครับ พี่ก็พยายามอธิบายให้เป็นภาษาคนที่สุดนะครับ